สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า
มื้อนี้น้องวุ่นน้องวายได้แนวแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้เป็นตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งรัดแรงเด้มื้อนี้ หลังจากมาแต่ส่งไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปตำบักหุ่งแซ่บๆนำน้องวุ่นน้องวายเด้อครับเด้อมื้อนี้
ส่งไข่ก็ได้ไข่มากินพร้อมเนาะพี่น้องจ้ะ
ต้มไข่ ลองไข่เอามาใหม่ครับมื้อนี้ เทื่อพี่น้องอยากกินเนาะสนใจก็สั่งมาทางน้องวุ่นน้องวายเด้อครับเด้อไข่เป็ดไข่ฮ้างฮังไข่เวียดนามว่าซ่านตำบักหุ่งแกมผักอันนี้พี่น้องผักหอมๆผักหยังน้องวุ่นว่า
ผักชะอม
แม่นซะบ่
เอาชะอมแปลว่าผักขาเด้อพ่อดำ
ผักค่ะผักหยังก็เพิ่นว่านะ
ผักขา
ผักขา
โอ้ผักคะพี่ครับ แคบหมูกระสอบใหญ่ๆครับกระสอบใหญ่ๆน้องวายขายจักบาทครับนี่
400จ้ะส่งฟรีจ้า
450ว่าซั่นนี่ครับแคบหมูแซ่บๆแบบมีเนื้อติดนำ
อุ๊ยพี่น้อง
450รวมส่ง
มีมันแล้วว่าพ่อดำ
เป็นตาแซ่บได
มีเนื้อติดมีเนื้อติด
แม่นกบอกว่ามัน
แซ่บกับไส้เลยครับมื้อนี้จักหน่อยฝนตกห่ำแซ่บๆเลยครับโอ้ลืมเอาติบข้าวให้เพิ่นเอ้าใส่กับข้าวเลยมื้อนี้
พ่อดำก็ได้
มาพี่น้องมา
เดี๋ยวขอชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ
กรอบแห้งส่ำใดเนาะเอา
ถุงหนึ่ง450เด้อจ้ะส่งฟรีเด้อจ้า
ถุงหนึ่งมีอยู่โลหนึ่งครับ
แม่นจ้ะ
เอาใส่เลยแบบติดเนื้อติดหนังแบบพองๆเห็นบ่พู้นยังเหลือบักหลายหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่ได้เบิดง่ายแม่นบ่แซ่บบ่คือบ่ปากบ่ติงบาดนี้ข้าวปุ้นน้องวุ้นมายุบนำติ
คนบ่มีแข้วต้อง
บ่
บ่เว้าหลายแบบเรา
ฟังเสียงฟ้าเสียงฝนไปนำมื้อนี้เนาะเบิ่งซีมทางแคบหมูกรอบๆใส่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งโรยผักกระถินแม่นบ่
แม่น อื้อหือโคตรดังเลย แบบมันกรอบอีหลีเดะพี่น้อง
แต่ว่าตำบักหุ่งบ่มีขายครับมีขายแต่ไข่กับอันแคบหมูงานฝนตกแล้วครับมานั่งคราวเดียวฝนตกห่ำแล้วหอม
หอมบักข่าไข่นี่กินได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาเลยครับเบิดหน่วยโลด
ไม่ได้อื้อหือ
เบิดหน่วยอยู่บ่น้องวุ้น
เบิดครับนี่ไข่แดงอันนี้ยุบตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเนาะ
อื้อหือมื้อนี้เว้าบ่ออก
คันจิ้มน้ำปลาแดกมันสิหวานเด้พ่อดำ
หืม
เข้ากันเนาะ
บอกได้สามคำ
หอมโหระพา
บอกได้สามคำ
บ่ต้องใส่หยังเพิ่มครับพอดี
แซ่บหลายหลาย ใส่รสดี <laughs>
แซ่บแล้ว
เฮ็ดเองบ่นี่พ่อดำ
แม่นกทอด จักเพิ่นเฮ็ดแนวใด
อ๋อ
พี่น้องสนใจก็ทักเพจเราเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไข่เนาะบ่ว่าสิเป็นแคบหมูบ่ว่าสิเป็นตำบักหุ่ง
หึ
<laughs> กรอบสนั่นเลยบ่
มื้อนี้มาอยู่เถียงนาน้อยเด้อพี่น้อง
เถียงนาน้อยเนาะ ย้านฝนตกห่ำ
อืม
ผักกรอบๆ
แคบหมูแซ่บกว่าหมู่ล่ะน้องหมุนว่า กับไข่
ข้าวปุ้น
จุ่ม น้ำปลาร้า
สดตำบักหุ่งจักบาทก่อนแหมคือเป็นตาแซ่บแท้วะ จัดแบบซวงๆ
พ่อดำทันได้กินตำบักหุ่งบ่เดี๋ยวนี้
ผักคาคือมีหนามเนาะ
หึ ว่าไปผักคะบ่มีหนาม
อื้อหือ แต่ว่าคันน้ำมันสิ น้ำบ่ปักแรงมันสิออกอ่อน
คักเนาะ
เบิ่ง แอนโคเลโคเล
อยู่บ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งซุ่มกัน เนาะ
พอยังนี่พ่อดำประมาณนี้
พอแล้ว
กินได้เลย
แม่นแซ่บ
พ่อดำกินไข่หรือยัง
หมด5หน่วยแหละ
หือ
บ่ได้เสือยังบ่เห็นกินเลย
ยังบ่เชื่ออีกว่า <laughs> เบิด5หน่วย
พี่น้องนับเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าพี่น้องลืมพี่น้องรีไปเบิ่งใหม่จ้ะ
ว่าฝนสิตกขึ้นมาเอาเสย นี่ บวงสดเลยแหละครับ กินให้มันทันพอดำแล้วกัน แม่นบ่
ทันอยู่แล้วจ้ะ
ทันแล้วมา
รู้สึกว่า มันบ่เผ็ด
บ่แม่นกินดูบ่ ก็เลยชินชากับการเผ็ด
ก็บ่จักคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ผักข่า ยุบตำบักหุ่งว่าซั้น พริกเพิ่นเป็นหน่วยอยู่ เฮ้ย
หมากพริกหลายแต่ว่าเผ็ด
เผ็ดบ่เผ็ดก็เบิ่งบักพริกเอาเด้อจ้ะ
อืม
กรอบบ่กรอบก็เบิ่งน้องวุ่นกินเอาโลดกับน้องวาย ทะลุจอ ติเงียบติเงียบเลย
เฮ็ดก็แซ่บคือกันเดะนี่เนาะ
ตำบักหุ่งนี่บ่ว่ามื้อใดก็มื้อนั้น
อืมตำ
แซ่บ
แซ่บคือเก่า อย่างเช่นแคบหมู กินอันใดก็บ่เบื่อ
กำลังกินมื้อแรกไง
อื้อหือ กินกับข้าวก็ได้
แม่นจ้ะ บ่มีหยังกินกับข้าวก็
กินดีดอกก็ดี
<laughs> กินอีดอกแฮ่งแซ่บ
ผิดแนวเดียวเนาะ เอาฝน
อยากเอาพัดลมมาเปิดเด้เนาะ
มันก็เลยได้กันกับบรรยากาศตำบักหุ่งเลยครับ บรรยากาศที่เอา ฮ้อน
น้องวุ่นบอกแล้วว่าให้เอาพัดลม
ร้อนแดดอ้าวๆ ตอนแรกว่าฝนสิตก โอ้ย
ทำไมว่าไปนั่งอยู่โพนนะพอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
พอดีฝนตกค่ำนะ <laughs> ออเดอร์ทางข้าวปุ้นพี่
อื้อหือ น้องวุ่นแนะนำ ไผที่ บ่มีแข้วแนะนำ
ให้น้ำเฮ็ดได้ อมไว้ บ่
แม่นจ้ะ อมไว้ บ่ซั้นก็ให้ลูกให้หลานหยำให้ก็ได้เด้อจ้ะ <laughs> สำหรับน้องวุ่น บ่มีแข้ว ก็กิน
ให้พ่อดำยำป้อนน้องวุ้น
บ่เป็นหยังจ้ะ ย้านพ่อดำเมื่อย
ยุบตำหุงทางนู้นก่อนครับก็จะมีเส้นข้าวปุ้นนำบ่ นี่ครับใหญ่ๆ เฮ็ดแบบสัวได้บาดนี้ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอาดึง ให้มันอิ่มครับ อิ่มบ่ข้างเขา ครับอิ่มข้าวเรากินข้าวปุ้นพี่
เกือบดีตาน้องวาย
มันดีดตากันโลด
เอา
แกมไข่เก็บบาทก่อน กำลังห่อลูกเนาะ ระยะที่2สิเป็นระยะที่3แล้วครับ เอาเบิดหน่วยแล้วบ่ เอาเบิดหน่วยก็เกือกน้ำนัวจักน้อยซะ
พ่อดำ ถ้ามีไผมาซื้อไข่ลูกเป็ด
บอกว่า
แล้วบัดนี้ เขาอยากได้เอาไปออกลูกเด้ เราก็ให้แบบโตใหญ่ๆเขาเลยแม่นบ่
แม่น
น้องวุ่นก็อยากได้โตใหญ่ๆมันได อยากเลี้ยงลูกเป็ดคือกัน มื้อนี้ได้บ่พ่อดำ ลูกเป็ด
ได้ครับ
ได้ตัวหนึ่งจ้ะ
และอันนั้นก็บ่ได้ส่งให้พี่น้องดอกเด้อจ้ะ ก็เอาไปฟักแม่นบ่
เอาไปฟัก
เอาไปฟัก
ฟัก
ฟักฟัก
เอาไปฟัก
ฟัก
คันจะให้มันออกลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ฟัก
เมื่อน้องวุ่นพูดหาเรื่องยังไงไม่รู้นะพี่น้องเนาะ
อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ก็ยังดอกจ้ะ มันแซ่บเดะ กินกับแคบหมู
ตำบักหุ่งแคบหมูไข่เข้ากันกำลังเซาแดดเนาะแบบนี้มีเนื้อนำนี่มันสิแซ่บกว่าเนาะมันสิแซ่บกว่าอันเฉพาะหนังกรอบซื่อ
น้องวุ่นว่ามันบ่แม่นเนื้อน้องวุ่นว่ามันเป็นมัน พี่น้องถ้าไผรู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะ
บางมันมีทั้งเนื้อมีทั้งมันได้น้องวุ่นเอ้ย
บางอันก็เป็นมันแม่นบ่
แซ่บจวดเหลือตอนมะพริกกับตอนมะเขือเกลือเห็นบ่
แม่นจ้ะ
แดดบดแหละพ่อดำ เย็นเย็น
รู้สึกเย็นขึ้นมา
อิ่มบ่
จ้ะ
ไผสิขายไข่ไผสิขายแคบหมูครับมื้อนี้
น้องวุ่นขายเองจ้ะ
อ้าวขายครับ
อย่าเพิ่งให้เอื้อว่าขายก่อนจ้ะ น้องวุ่นสิกินน้ำก่อน
อ้าว ไม่ว่าขายก่อนครับพี่แคบหมูถุงใหญ่ๆครับ
แคบหมูด้วยจ้า แคบหมู ถุงละ450 บาทเด้อจ้าส่งฟรีจ้า
ส่งฟรีทั่วประเทศเพิ่นว่า
เดี๋ยว เอื้อว่า
ครับ
ว่าแต่อันหนึ่งจักบาทเหรอ
อันหนึ่งนะได
อ๋อก็ตอน <laughs> หยอกๆมาไข่เด้อจ้า
ไข่ได้จ้า
ไข่เป็ดหน่วยละ10 บาท 2 หน่วย20เด้อจ้า ถ้า20 หน่วยก็30เด้อจ้า
แผงหนึ่ง
แผงหนึ่งก็400เด้อจ้า อุ้ยแพงเกินไป400คือเก่าเด้อจ้า
ครับขอบคุณพี่น้องที่ซอยอุดหนุนเนาะบ่ว่าสิเป็นซับบักกะโลงเฮ็ดได้บักกะโลงเอามาซับให้เพิ่นเบิ่งแหน่มันสิเป็นรูปร่างหน้าตาในได้บักกะโลงนะโอ้
แม่น
โอ
เฮ้บักกะโลง
้ย
ซับบักกะโลง
ยกขึ้นสูงๆแหน่น้องวุ้นพี่น้องบ่เห็นนำนะ
ครับ
พ่อดำซับให้เบิ่งแหน่
มักกะโลงครับ เอ้า <laughs> นี่แหละมักกะโลงอย่าลืมเด้อพี่น้องสับมักกะโลง ให้น้องวุ้นน้องวายพ่อดำ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่คอมเมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ
ขอบคุณที่ซื้อไข่ผู้ใดที่เป็นโควิดที่กักตัวอยู่ขี้คร้านออกไปทำมาหากินก็สามารถสั่งซื้อได้บ่ว่าสิเป็นทางเพจฮักนกชาแนลเพจจริง หรือว่า
ฮักนก ชาแนล ชาแน
ครับได้เบิดทั้งสองเพจเนาะแอดเข้ามาครับทักเข้ามาน้องวุ้นน้องวายเป็นผู้ตอบเองเด้อสิบอก
ล
จ้า
ให้ ครับสำหรับมื้อนี้วันนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆแกมกับไข่แหน่แคบหมูนำขอขอบคุณครับ